สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาต่อกัน part ที่ 14 ผ่านแล้วงานเทศกาล ลุล่วงบ้างไม่ลุล่วงบ้างเนาะ ตื่นมาพบกับน้องโมจิ
Now.
อุ๊ยอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง
Huh?
ให้2 เม็ดเลยเหรอ เอาทำไมได้เม็ดเดียว
Oh. Uh-huh.
จักรยานผู้ใด ไม่ยอมเก็บ
Oh.
ไมโลนั่นเอง
Huh?
ทำไมโมจิไม่นอนนะลูก
Ubrona? Uh.
ตื่นมากลางดึกกินข้าวเลย มีอะไรให้กินบ้างในตู้ โอ้เพียบเลย เพียบเลย กินไป ให้ไวให้ว่อง แล้วก็ไปนอนต่อ การบ้านทำหรือยัง ยังไม่ทำ ทำการบ้านด้วย ก็ไปนอน คุณป้าทำกับข้าวอีกแล้ว ไทเกอร์ ผู้ชายเขากลัวอะไรกัน
Flubble!
เจอสัตว์ประหลาดอีกแล้วเหรอ เราติดไอ้ไฟอันนี้อันเดียวอ่ะ มันต้องมีเตียงละหนึ่งเลยมั้ง เอาแล้วไปวิ่งไปฟ้องแม่แล้ว
Yeah. Shimba. <laughs>
แล้วก็เดินหนีบมาเลย แม่ไปจัดการ ไปจัดการพ่น ไม่เห็นมีเลย
Ponka. Philon Flarb. Toby. <laughs> Gel.
แล้วลูกก็ไม่ไปดูด้วยนะว่าพ่นแล้ว
Numa.
หวาดกลัวสุดๆ เข้าห้องน้ำสิ
Nerd.
อาวาก็กินข้าว ส่วนเชอ เอ้ยไม่ใช่ โมจิไปนอน เอ้า ป้าแย่งห้องน้ำเรา
Uh-huh. Boy. Rump. Bruno Lumba.
ขอเข้าบ้าง
Boy B. Marco Gora.
แม่ ได้ข่าวว่ามันอัปเกรดได้ ทำสไลเดอร์ดิ ว่างๆ
Uh-huh.
ส่วนนาวา ทำการบ้านหรือยัง เสร็จแล้ว ปั่นจักรยานเล่น
Hansa. Huh.
รอน้องล่าเริงอยู่ <laughs> ล่าเริงแบบสุ่ม อ๋อ ของขวัญเก็บ ฝากแม่ไว้ โอเค
Huh.
ไทเกอร์เป็นไงบ้าง หายกลัวหรือยัง 3 ชั่วโมง กินข้าวไป เอาแต่นอนได้ ไปนอนซะ ไปนอนซะ งีบอีกแล้ว ต้องกดที่เตียงเองตลอด ว่าไงคุณแม่ สู้ๆนะ อีกไม่นานเกินรอ สไลเดอร์ลูกจะเสร็จ อุ้ย ตื่น ได้ข่าวว่าหนูต้องดูดาวใช่ไหมลูก มานี่เลย อ๋อ มันต้องดูตอนคืน ใช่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  เดี๋ยวกลับมาดู เดี๋ยวค่อยมาดูนะ พังอีกแล้วเครื่องซักผ้า คุณป้าใช้ยังไงให้พังอ่ะ ทำอาหารแล้วเก็บใส่ตู้ เดี๋ยวรอแม่มาซ่อม อ้าวพังอีกแล้ว ดีงาม ดีงามพระราม8เปลี่ยนเพลงบ้างดิ เพลง บาตู ไม่เอาไม่เอา เพลงบลู กินข้าว แบบเร็วๆ หยิบของเหลือมากินต่อ อุ้ยจะเริ่มไปเรียนแล้ว แต่แล้วแต่แล้ว ไม่โรยไม่ต้องกินให้คนที่เขาหิวกินก่อน <laughs> มีคนหิวเพียบเลย ช่วยด้วย คนนี้อยากเข้าห้องน้ำ คุณป้าอย่าเพิ่งเช็ด มันพังอยู่ ทำไงล่ะ ทำไง ต้องใช้ก็ซื้อใหม่ เอียงวะ โมจิก็มาอาบน้ำ ไมโลกินข้าว ไทเกอร์ ตื่นเตรียมไปเรียน โอ้ ไม่ทันแล้ว ได้เวลาไปเรียน ทุกคนดูโอเค เขียวเยอะ ไปเรียนด้วย แม่ก็ทำต้นไม้จนตัวเน่าไปเลย สู้ๆ คุณแม่ลูกเจ็ด ใกล้แล้ว แม่ไปทำงานกี่โมง อีก17นาที ทันถมถืด ลูกไปเรียนครบแล้ว
Oh.
แม่ก็ไปทำงานสภาพนี้แหละ
<laughs>
เสร็จไหม อู้ เสร็จแล้ว สไลเดอร์สีฟ้าอันสดใส อุ้ย อันนี้ใกล้ไป ขยับมาอีกหน่อย ประมาณนี้ งานมอบหมายที่ยังไม่เสร็จก็คือไทเกอร์ถึงห้องเรียนแต่ก็แบบทำงานยังไม่เสร็จทั้งๆที่ตั้งใจจะทำนานแล้ว จะลอกหรือสารภาพความจริง ลอกเพื่อนก็ได้ ไม่เป็นไร คุณป้าฝากบ้านด้วยนะคะ เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวเน่า ของก็ยังไม่ได้ซ่อม ไมโลชวนโทมิ นาวาชวนแม็กซ์
Whoa, Ganji.
เป็นไงบ้าง มาถึงนาวาก็สลบเลย <laughs> นอนเตียงนี้ลูก เพื่อความรวดเร็ว ทำการบ้านสิ
Yalma Folus.
ทำการบ้าน มีลูกอมกันอย่างทั่วหน้า ต้องเคาะด้วยเหรอ เรารู้จักกันแล้วไม่ใช่เหรอ เข้ามาเลย <laughs> ดูคนหลับตูดโด่ง ไปนอนซะลูก งีบอีกแล้ว ถ้าหนูง่วงหนูก็คือต้องนอนลูก ต้องงีบ เป็นไรร้องไห้ล่ะ ความเศร้าที่แบ่งรับมา ทำการบ้านสิจะได้หายเศร้า ทำอาหารไม่หยุด ก็ดีนะ พอแล้วคุยแค่นี้พอ เข้าบ้านเราได้เลยนาย <laughs> ทำการบ้านกันแบบหน้าบ้านอย่างนี้เลย อันนี้ก็คือครู สอน
Moon for more wrong.
แล้วนายไม่ทำเหรอ นายมีการบ้านเหรอ
Yodi Plero.
ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอแม่ เดี๋ยวแม่ก็มาละ5 โมง มาแล้วแม่ ยังไม่มา เงิน10 บาทจากไหนอะ เอาแม่มาแล้ว คุณแม่ อาบน้ำก่อนสงสาร มีโกนได้อีกแล้ว โกนขนขาแล้วก็ เอาแล้วใครซ่อมให้เราวะ ป้าซ่อมได้ด้วยเหรอ โคตรเจ๋งเลย โอเค หายกังวลเลย คุณใคร อ๋อ กับคุณเอียนน่ะเหรอ มันดีใช่ไหม ดีใจด้วยนะ ทำอะไรอ่ะ โอ้ ง่วง เล่นคนเดียวเพลินๆ เสร็จแล้ว ดูดาวได้หรือยัง ที่ อันนี้ถือว่ากลางคืนยัง ยัง ฟ้ายังไม่มืด เล่นไปอีกสิ เล่นสมมติอะไรได้บ้าง นักสำรวจอวกาศเมื่อกี้ ไพเรตไปเลย เอาผิดคน อ๋อ เป็นโจรสลัด แล้วมันทำอะไรได้บ้าง ทางเข้าและทางออก เล่นสมมุติพื้นที่ปิด ตกแต่งเหรอ ของตกแต่งแบบเทพนิยายแบบไพเรต ชีวิตติดเกาะอวกาศ ชีวิตติดเกาะ น่ารักอะ เปลี่ยนเป็นอวกาศดีกว่า นี่ แนวอวกาศเอเลี่ยน มืดแล้ว เอ้า มันต้องกี่โมงกันเหรอ มันต้องกี่โมงอะบอกที เทพนิยาย 2 ทุ่มนี่กลางคืนยังเขากลับบ้านแล้ว ใครโทรหาแม่ รับไม่ทัน ในบ้านเป็นไงบ้าง
Back away. Oifa? Oru?
คุณแม่ก่อนจะนอนน่ะ วาดภาพอีก ต้องหาตังหาทอง ขยายบ้านอีก เหมือนจะไม่พอ แล้วก็มาทำอาหาร ไข่เจียวไปเลย ง่ายๆ อร่อย ง่ายๆ อร่อยชัวร์ ใครกลัวอะไรอีกแล้ว กลัวสัตว์ประหลาด อุ้ยน้องไมโลจะสไลเดอร์ เวอเร็วมาก ยังดูดาวไม่ได้อีก นาวากลัวก็อาบน้ำเลย อาบน้ำทำกันบ้านกินข้าวนอน
Bamwosa.
อุ้ยมีใครมา เขาชื่ออะไรนะ แคนดี้ ใครก็ได้ไปรับแคนดี้ที
New beam. Shorg.
แม่ทำอาหารไม่ได้ ลูกหยิบข้าวพอดี ทำใหม่ ไข่เบเนดิก
Zimzay.
เอาไข่หยิบข้าวอีกแล้ว ปัดโธ่
Oh, Batoy Skiba.
Oh, Andayo.
ทำได้ยัง ทำได้ยังแม่ ไฟไหม้ โอ้ my god ไฟไหม้เครื่องซักผ้า ดับไฟเดี๋ยวนี้เลยแม่ ดับไฟที่ป้าด้วย แม่ดับไฟ ดับไฟให้ป้า เฮ้ยช่วยด้วย เดี๋ยวป้าตาย ดับหรือยังวะ
Wes.
โอเคไหม เอาเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับป้าเหรอ แนะนำตัว เมื่อกี้เขาให้ตังค์เราเท่าไหร่นะ เราลืมดู อ๋อ150เอ้ย105ไฟถูกระงับได้แล้ว ครั้งหน้าก็ระวัง บอกคุณป้านี่เลยค่ะ ดิฉันไม่เกี่ยว
Alfonso Essenoi. Alfonso Arfanaya? Uvune.
เกือบไปแล้ว ได้มา105แต่เสีย500
Andayola. Don't. <laughs>
ถือว่า ไม่คุ้มเลย ถึงไหนแล้วนะ อ๋อ น้อง โมจิชอบออกกำลังกาย ใช่
Ooh, menu.
ใช่แล้ว อาหารไม่ทำก็ได้เนาะแม่เนาะ วาดรูปอีกหนึ่งแล้วก็ไปนอนเลย
Turinga Zerpo.
ใครทำอะไรตรงนี้ ผลงานของใครล่ะ
Rig.
เก็บก็ไม่ได้ เอาแล้วเขาไปไหนกัน
Naba.
โอ้ตายแล้ว คุยกันหน้าบ้าน ในบ้านก็มีลูก หยุดเต้น อุ้ยเขาล่าเริงว่ะ
Oh, wait.
เรารอเขาล่าเริงอยู่4 ชั่วโมง
Bah.
4 ชั่วโมงเนี่ย มานี่เลย ย่ำน้ำจ่อมแจ่มไปหนึ่งที ดูดาวได้ยัง ใช่แล้ว ใช่แล้ว ดูดาวได้ยัง ได้แล้ว จะ5จะ3ไม่ใช่ อะไรวะ จะ4 ทุ่ม ไปดูดาว ไปดูดาว
Aldo.
ขึ้นทางนี้ได้ด้วย ขึ้นได้ไหม เป็นไง เห็นอะไรบ้าง
Hmm?
อ้าวมีคนนอนในบ้านต้นไม้ใช่ไหม เอาไม่ใช่ ดูดาวได้ไหม จะได้หรือไม่ ต้องได้สิ เหมือนเห็นแสงอะไรมาจากในนี้ โอเค ผ่าน แล้วน้อง โอ้ คุณป้า ไทเกอร์เจอสัตว์ประหลาด แล้วน้อง โอเค ย่ำน้ำจอมแจ่ม ย่ำเสร็จแล้ว ย่ำยังไง ไปกลับบ้าน กลับบ้านไปกินข้าว กลับบ้านไปกินข้าวดูไมโลยังดูไม่เสร็จดาว อ๋อแล้วลูก ใครเอาดินน้ำมันไว้นี่ ไว้ตรงนี้นะคะ พอแล้วไมโลนอน
Goma.
ฝั่งซ้ายของไมโล ทำไอติมหมอ ทำไมทำไอติมอยู่ในห้องน้ำ
Oh.
<laughs> เครื่องทำไอติมเราอยู่นี่ค่ะ เครื่องทำไอติมอยู่ในครัว แต่ว่าไปทำในห้องน้ำ แล้วทำเสร็จแล้วเหรอ
Galvador.
ทำตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงเครื่องทำไอติม ทำแบบ บลูทูธระยะไกล ป้าไม่อาบน้ำมาห้องน้ำก็มี น่าเศร้า ช่วยเหลือตัวเองนะป้า
Yes.
น้องหลินฝากหน่อยอันนี้
Yankee Kazoo.
ของใครไม่รู้ เก็บมาก่อน อุ๊ย อุ๊ย ติดไปเลย สวยขอบคุณค่ะ ใครทำอ่ะ บอกได้ไหม อยากเห็นใครทำ
Oh, so.
โอ้โทมิทำไว้ ขอบคุณมาก โทมิ สวยมากเลย นอน เตียงไหนของหลิน เตียงล่าง เชอรี่ นอนดีๆ เสร็จแล้วไอติม เก็บไว้ในช่องเก็บของของเขา
Blarg.
อ๋อ เจลาโต้ถั่วพิตาชิโอ อ๋อ โอเค เก็บใส่ตู้
Oh, Neebs. Oh.
กินแล้วก็เข้าห้องน้ำ อ้าวแม่ สเก็ตแพดแม่
Amoeba fosso.
ขาย กินไม่หมดด้วย มากินต่อ <laughs> มากินต่อให้หมด ขยันกันมากกับเครื่องซักผ้านี่ อุ๊ย ผ่านอะไรอ่ะ อันเมื่อกี้คือผ่านไปเลยเหรอ เป็นเพื่อนกับซิมเด็ก3คน ผ่านแล้ว แล้วก็ขี่จักรยานก็เสร็จ โอ้ ง่ายเวอร์
Anuba, Zoy, Sawa.
หวาดกลัวความมืด
Glaby, Forbido, Pomolefi.
อ๋อ เป็นคนกลัวความมืด กลัวช่วงกลางคืนหลับไม่ค่อยลง
Bepso so Moom Vermoy Grom.
เสียงนิดๆหน่อยๆก็ทำให้เขาตื่นได้แล้ว ว้าว
Vermoy, Grumpzari. Ah, Neebs.
ไม่เป็นไรหรอก
Oh.
คุณป้าอาบน้ำแล้ว เข้าไปเล่นอะไรตอนนี้ เขานอนกันหมดแล้วลูก แล้วนี่ล่ะ ทำอะไรอยู่คนเดียว เล่น มันใช่เวลาเล่นไหม มันคือเวลานอนต่างหาก จะตีสองแล้วเนี่ย คุณแม่ตื่น เพราะปวดอึอึ เอาผ้า สะอาด เก็บเข้าที่ เดี๋ยวก่อนเข้าห้องน้ำเก็บผ้าก่อน อดทนไว้ ไป เข้าได้ แล้วก็ ไอติม เก็บใส่ตู้แล้วจะเป็นยังไงอะ หยิบมาเป็นอันแล้ว อ๋อ ก็เป็นอันๆอย่างนี้เลย โอเค อุ้ยลูกทำกับข้าวไว้เยอะเลย ลูกทำไอติมไว้ มีอาหารเยอะแล้วแต่ก็จะทำอีก เพราะว่าเป้าหมายในอาชีพแม่ต้องทำ กินอะไรดีลูก อุ้ยอันนี้น่ากิน พาเฟ่โยเกิร์ตผลไม้ ชื่อดูน่ากิน เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ป้าอันที่กินนี่คืออันที่หยิบมาแล้วใช่ไหม ใช่ ดีมาก แล้วแม่เป็นไรเศร้า คิดถึงครอบครัว คิดถึงทำไมก็อยู่บ้านเดียวกัน ไม่ต้องล้าง วางไว้ ขอบคุณ วาดภาพ วาดภาพ วาดภาพเสร็จก็ ลูกใกล้ตื่นแล้ว เอาอาหารออกมาวาง จัดไป กินกันให้หนำใจไปเลย แม่ว่าเสร็จแล้ว ทำอาหารเช้าสิ อุ้ยไม่ใช่ ทำอาหาร ไข่เจียวที่เราอยากทำ อ่ะ ทำให้ได้แม่
Oh.
ฮัลโหล โอเค
Oh, Scoof.
ลูกๆต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าหกโมง คนบ้านเราเยอะ อย่าตกใจ
Noi.
อย่าตกใจเลย ของธรรมดา
B. Velpim?
วิตกเรื่องไฟมอดแล้ว เปลวไฟที่ถูกดับ
Reginu.
ไม่ต้องกลัวลูกมันดับไปแล้ว ไทเกอร์เป็นไงบ้าง อู้ดูดีสุดเลย นี่เลยดูทีวี ระหว่างรอไปเรียน
Lunkas.
นี่ก็ มานี่สิ มานั่งนี่ อ๋อไทเกอร์นั่ง ดูทีวีด้วย โอเค ตื่นมากินข้าวแล้วก็ดูทีวี
Chobaba Exenoi? Yishlaquis.
อาบน้ำเสร็จยังเชอรี่ ใครขยันตด นิวเคลียร์นี่ตดบ่อยมาก ไม่เป็นสาวเป็นนางเอาซะเลย
Down in Nusha.
เสร็จแล้วแม่ แล้วภารกิจ
Clava.
ก็เสร็จแล้วเช่นกัน โอเค วาดภาพได้อีกหนึ่ง
Orbe smooth.
บุคลิกใหม่มีความคิดสร้างสรรค์ ใช่ค่ะ
Amy Cho.
คุณแม่ชอบ ดูภาพสิ แม่วาดใครอ่ะ <laughs> ดีเยี่ยม วาดภาพเสมือนจริงว่ะ เหมือนใครก็ไม่รู้นะ นี่ข้าวใคร
Oh, Fazunia.
Harfkizoiba.
วางไว้นี่แหละ
Badu.
Krobagiba.
Farkeez.
ตื่นได้แล้ว 7 โมงแล้ว
Gazo.
กินข้าว กินข้าว
Lynch.
กินข้าว กินข้าว
Ona.
จะไปโรงเรียนอีก1 ชั่วโมง จัดไป
Go Fino.
ขยันหาเงินหน่อยค่ะ ไปโรงเรียนแล้ว ไปโรงเรียนแล้ว โชคดี ตั้งใจเรียนกันทุกคน เจอกันตอนเย็น ดูกองผ้า ไม่เก็บอีกแล้ว ไหนขอดูจากคลิปที่แล้ว โอ้โห เพียบเลยกองผ้า ดูสภาพ และนี่คือของจากอาชีพแม่ มีถุงนอน อ๋อ ของเด็ก ถุงนอน ไม่มีที่วาง ฝากไว้ก่อน ถ่านหิน ตุ๊กตา มีแล้ว1ตัว มีไหมนะ ไม่มี ไม่มี เก็บไว้ก่อน บ้านตุ๊กตา ก็ไม่มี แต่ไม่มีที่วางเก็บไว้ก่อน อะไรอ่ะ เขาให้รถไฟเรามา ขอบคุณค่ะ อันนี้มาเก็บไว้ที่แม่ก่อนนะ
Joy Besnurse. Ugh.
โอเคแม่ ไปทำงานเถอะ เดี๋ยวจัดการเอง เดี๋ยวเราจัดการให้ ไม่เป็นไรนะแม่ ผลงานลูกๆ ที่น่ารักของเราเอง อะไรนะ เครื่องบิน โอริงามิ เชี่ยวชาญการพับเครื่องบิน แล้วแบบว่า อยากจะทดลองบินจะแย่อะไรอย่างนี้ ปาเลยหรือว่ารอช่วงพัก ปาไปเลย
Rimple. Ah, Scoo.
เอี้ยมสีชมพูเหรอ นิวเคลียร์เจอเอี้ยมสีชมพูในถุงอาหารเที่ยงของเด็กใหม่ด้วย อ๋อ เอี้ยมสีชมพูของเพื่อนเด็กใหม่ นิวเคลียร์เป็นคนไปเจอ จะ เห็นว่ามันตกอยู่ต่อหน้าต่อตาเลย จะหยิบหรือว่าจะไม่สนใจ หยิบขึ้นมา ว้าว วันหยุดสิ้นปี วันพรุ่งนี้ อ๋อ วันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้วันเสาร์ พอดีเลย คุณป้าเล่นโทรศัพท์ทั้งวัน หลินชวนคริสตี้
Arble?
ได้เลยสิลูก
Ansa.
มาแล้วเด็กๆ
Oh, Ganji.
Way yo.
ไปนอนสักงีบ ทำการบ้านซะหน่อย ทำการบ้านซะหน่อย เคาะประตูอีกแล้ว เข้ามาเลยไม่ได้เหรอ ร้องไห้เศร้า ปล่อยน้องร้องไป
Susu.
สู้ๆอ๋อเขาแนะนำกัน แล้ว เข้าได้เลย ไม่ต้องเคาะ น้องนาวาอยากเล่น เล่นไปก่อน แล้วมาทำการบ้านนะ
Home
สัปดาห์แห่งการเรียนของไมโล
Usha Bao.
กลับมาจากโรงเรียน
Oh.
เป็นเกรด3 เกรด3 เกรดอะไรกันแล้วอะ เกรด3 โอเค โอ้ มีบางคนได้4
Dimpa your dish.
Baba, Baba, Baba.
ส่วนใหญ่เป็น3
No soy. Yanka Nuna.
แล้วนิวเคลียร์เรียนยังไงให้ได้4คนเดียวเนี่ย
Yano.
ติวคนอื่นด้วยนะ เหลือใครยังไม่ทำการบ้าน
Naba. Berna
นี่เลย
Moi.
ทำการบ้าน
Kazooie her. Gorbe Smoot. Gomi Choba. Moom for moi Gronk.
เสร็จแล้ว มาเล่นอันนี้ ต้องทำอะไรต่อ ให้นอนบนบ้านต้นไม้เป็นเวลา6ชั่วโมง ทำยังไงล่ะนี่ นอนบนบ้านต้นไม้ เล่นสมมุติอีกแล้ว อันนี้หรือเปล่า นอนหลับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ยังไม่ง่วงเท่าไหร่
French Lenub.
ทำการบ้าน นาวาทำการบ้านเลย
Ri.
แล้ว โมจิ ตื่นได้แล้ว
Udi. Ibaru. Dorsha. Joshi. Lavico Blabo. Yes!
ช่วยเช็ดพื้นตรงนี้ให้แม่ที
No. Simba Glue. Ambo.
แม่กลับมาแล้ว
French. Lenu.
แม่กลับมาแล้ว แม่ก็ง่วงเลย แล้วคุยกับใคร ผู้ใดเหรอ ไม่เห็นมีเลยแม่ แม่หลอนอีกละ เอ้า ต้องมีทักษะผสมเครื่องดื่มด้วย นอนไปก่อน
New beam.
<laughs> รอแป๊บ
Shorg.
รอแป๊บ
Oh. Gibbs. <laughs>
โอเค ลูกเสร็จแล้ว
Sinze. Blaine.
ลูกสิลูก แม่จะนอน หนูไปอาบน้ำเลย
Chupa Way. Nurzo Diba. Fazu. Ponchi Lanuba.
โอเคค่ะ ในคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละทุกคน น้องๆก็ไปเรียนมา2วัน พรุ่งนี้เป็นวันหยุดที่แบบ มีทั้งวันหยุดสิ้นปี มีทั้งเสาร์อาทิตย์ คงได้พาเด็กๆไปทำหลายๆอย่าง แล้วเราก็ คงต้องปรับเปลี่ยนบ้านกันนิดหน่อย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
Kuma Beret. Smoshike.